สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม อาวุธโบราณ อายุกว่า100 ปีครับผม เอาหน่อยอ่ะไหนดู
Tengok
นี่นะครับเพื่อนๆเล่มนี้นะครับผม
window kat celah keluar.
<coughs> นะครับเพื่อนๆเล่มนี้นะฮะ ดูที่สว่างนะครับ ด้ามจับนะครับเพื่อนๆทำด้วยเขาควายครับเพื่อนๆนี่นะครับ อายุกว่า100 ปีนะครับ ครับ ประมาณ100 ปีซื้อมาเล่มก็ 8,000 บาทนะฮะ ครับ ด้ามจับนะครับผม แกะสลักด้วยมือนะครับ เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูใบมีดนะครับ ใบมีดนี้ไม่ใช่ตีนะครับไม่ใช่เหล็กตีนะครับ คือว่าเหล็กนี้ เขาใช้มือบีบนะครับเพื่อนๆครับรอยนิ้วมือนะครับ ครับผม แล้วยังตอกปีด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆตอกปี18ประมาณ1841ครับ นะครับทำด้วยเขาควายนะครับ ครับยังมีรูเขาควายด้วยครับ ครับหากเพื่อนๆสนใจก็ มายะลาได้นะครับผมมาดู นะครับ นี่คืออาวุธของคนสมัยโบราณนะครับผม นะครับเหล็กนี่ครับ ไม่รู้เขาทำยังไงครับเขา ใช้นิ้วบีบนะครับผม นะครับเป็นรอยจ้ำๆเลยนะครับรอยนิ้วมือนะครับ ครับผมสวยไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับผม วิธีใช้นะครับ <laughs> ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆมาชม อาวุธสะสมนะครับ ของคนเก่าคนแก่สมัยก่อนนะครับผม ของชาวใต้นะครับ ครับรูปทรงก็รูปทรงประมาณนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลง กริดนะครับผมกริด อย่างอื่นนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อนๆชม